สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องที่สนใจการเผาถ่านทุกคนครับ วันนี้ผมทำเตาถังครึ่งขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเตาอันที่สามที่ผมทำขึ้นมาเพราะว่า ตัวที่หนึ่งหรือเตาครูผมเนี่ยพังแล้วครับ คือเผาด้วยอุณหภูมิสูงก็เลยแล้วก็ตากฝนด้วยนะครับมันเคยอยู่ใต้ต้นมะม่วงตัวนี้ก็เลยผุไป เตาตัวนี้ที่ทำขึ้นเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากเตาถังครึ่ง เล็กน้อยแต่ว่าไม่มีไม่มีเตาปรับเพื่อที่จะให้มันสะดวกขึ้นในการเผาเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าสัดส่วนเป็นอย่างไร สำหรับคนที่จะทำตามด้วยสัดส่วนเท่ากันเป๊ะเนี่ย ก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่าทุกครั้งที่ผมเผานะครับผมจะโชว์อุณหภูมิ แล้วก็ขั้นตอนวิธีการอย่างละเอียด เพราะฉะนั้นใครที่ทำเตาเหมือนผมเป๊ะเลยนะครับ ทำเหมือนเป๊ะเลยเนี่ยก็ เงื่อนไขต่างๆก็น่าจะใกล้เคียงกันยกเว้นแต่ความชื้นแล้วก็ ดินที่ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คงต่างกันไม่มากเพราะฉะนั้น แล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยผมก็จะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆเนี่ยผมก็จะทำเตาให้ด้วยนะครับด้วยราคาย่อมเยาโดยใช้นิสิตเป็นคนทำหารายได้ให้นิสิตครับ โอเคไปไปดูกันครับ เอาด้านหน้าเตาก่อนนะครับด้านหน้าเตาเนี่ย ความกว้างตรงนี้สิบห้านิ้วนะครับ ตรงนี้สิบห้านิ้วนะครับ ความสูงของช่องฟืนนะครับเอ่อเก้านิ้ว นะครับความสูงช่องฟืนแปดนิ้วขออภัยครับแปดนิ้ว นะครับ อันนี้สิบห้านิ้วอันนี้แปดนิ้วนะครับ ช่องรี ช่องหลีแปดนิ้วนะครับแปดนิ้วแล้วก็ความสูงของช่องหลีอยู่ที่สี่นิ้วนะครับ อันนี้แปดนิ้วสี่นิ้ว ช่องฟืนเนี่ย ผมทำให้กว้างที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เพราะว่า เวลาเราอบเนี่ยเราต้องใช้ฟืนท่อนใหญ่ๆขี้เกียจผ่าครับ เพราะเราไม่อยากให้มันเป็นเปลวมากอย่างเช่นใช้ขอนไม้ที่เรามันเผาถ่านไม่ได้อะ ขอนใหญ่ๆ ใส่เข้าไปเลยครับเพราะฉะนั้นช่องฟืนเนี่ยทำให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ทำประมาณนี้ สิบห้าคูณแปดกว่าๆนะครับแปดนิ้ว ส่วนด้านบนเนี่ย เนื่องจากว่าจากการสังเกตของผมนะครับก็คือว่าทุกครั้งที่ผมเผาเนี่ย ควันเนี่ยถ้าเราปิดปล่องปิดปล่องตอนอบนะครับควันมันจะออกนี่ ออกช่องฟืนเนี่ย ทำให้มันเข้าหน้าเข้าตาผมนะครับ เตานั้นนะฮะเตาที่สองอ่ะผมเจาะตรงนี้นิดนึง ปรากฏว่าควันออกนี่สะดวกเลยครับผมมันก็ลอยขึ้นข้างบนเลยสบาย เพราะฉะนั้นผมเลยทำช่อง ช่องให้ควันออกตอนที่เราอบไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ ช่องตรงนี้เพราะฉะนั้น อตอนที่เราจุดไฟเนี่ย พอใส่ฟืนเรียบร้อยตอนอบนะครับผมก็จะปิดช่องฟืนนะครับ ออกซิเจนเข้านี่เผาแล้วก็ควันออกนี่นะครับก็จะเป็นแบบนั้น ตัวนี้สูง สามนิ้วนะครับ ตัวนี้สูงสามนิ้วเป็นเป็นเสี้ยวนะครับกว้างสามนิ้ว ไปดูช่องใส่ฟืนครับ ช่องใส่ฟืนยาวประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็กว้างสิบเอ็ดนิ้ว นะครับ ยี่สิบสองนิ้วกว้างสิบเอ็ดนิ้วขยับมาตรงนี้นิดหน่อยเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ แล้วพอเจาะเจาะเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมเอาเหล็กเหล็กฉากนะครับเหล็กฉาก เหล็กฉากเชื่อมเชื่อมยาวติดมาตรงหัวเลยนะครับติดนี่เลยเพื่อกันไม่ให้ตัวเนี้ยบุบลงไป คือเวลาอุณหภูมิมันร้อนเนี่ยตัวนี้มันจะร้อนเอ้ยเวลาอุณหภูมิร้อนๆเนี่ยนะครับเหล็กมันจะอ่อนตัวแล้วมันจะกดลงไป มันก็จะนั่นนะครับ มันจะเป็นลักษณะ เนี้ย เนี่ยมันจะเสียรูปอย่างนี้เลยครับถ้าเราไม่ใส่เหล็กนะครับ ใส่เหล็กใส่เหล็กฉากนะครับเหล็กกล่องอันนั้นผมใส่เหล็กกล่องไม่ work อันนี้ใส่เหล็กฉากยาวมานี่เลยนะครับเชื่อมนี่เลย ท่อเป็นท่อขนาดสี่นิ้วนะครับ ตรงท่อเนี่ยตัดเป็นสี่สิบห้าองศา โชว์รูปให้ดูก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปดู ด้านหลัง ด้านหลังท่อนะครับ เจาะสี่สิบห้าองศาเสร็จปุ๊บต่อ ต่อท่อน้ำออกมานะครับตรงนี้จะถูกต่อด้วยอีกท่อหนึ่งตัดสี่สิบห้าองศาแล้วลงกระปุกน้ำ จุ่มลงไปในน้ำนะครับเพราะอาจารย์ยักษ์ท่านแนะนำว่า ให้จุ่มลงไปในน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปในเตาเพราะมันจะเอฟเฟกต์อุณหภูมิควันที่ปากปล่องนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเตารุ่นนี้จะมีที่ระบายน้ำนะครับ ไอ้ที่ขาวๆนี่คือเซรามิกไฟเบอร์ เอ่อผมใช้ส่วนที่เหลือจากเตาไอ้กองเพลนะครับเพราะฉะนั้น เซรามิกไฟเบอร์ตัวนี้มันไม่ไม่รอบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับใช้ดินดินหนาๆเลย ส่วนตัวนี้ผมใช้ให้มันหมดนะครับ ก็น่าจะกันได้บ้างเพิ่มขึ้นประสิทธิภาพนิดหน่อยได้ลองดูกันลองทดลองกันนะครับ ดูต่อ โอเคครับ ก็คง ความสูงตรงนี้ผมเผื่อไว้เอ่อเอียงแล้วก็จะตัดออกทีหลังนะครับ ครูบาอาจารย์จันกิติท่านแนะนำว่าควรจะขึ้นมาประมาณยี่สิบเซนนะครับ ผมทำไว้สามสิบเซนก่อนเพราะว่าตัดก็ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ยากนะครับตัดออกตัวนั้นน่ะเอ่อยี่สิบเซน ตัวนั้นน่ะแค่สิบเซนครับตัวนั้นน่ะไอตัวเตานะกระบวนการมันเลยเป็นไปค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะทดลองถ่านไม้เบญจพรรณก่อน ถ้าเกิดได้ผลดีกว่า ได้อุณหภูมิดีกว่าจุดง่ายกว่าก็จะรายงานต่อไปนะครับอาจจะไม่ต้องตัดสำหรับถ่านไม้เบญจพรรณ โอเค อันนี้ก็คือภาพรวมของการทำเตาครับ ก็อย่างที่บอกครับจะติดเทอร์โมคัปเปิลเช็คอุณหภูมิจุด สามสี่ จุด ใครที่ทำเตาเหมือนผมเป๊ะเลยเนี่ย เงื่อนไขทุกอย่างก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เตาก็ติดต่อมานะครับ ทักมา ถ้าอยู่แถวนี้ก็จะทำให้นะครับ ผมไปหานิสิตมาจะให้เขาทำให้ โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ยาวหน่อย